เปิดมานะคะด้วยพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถที่วัดใหม่ไชยวิชิตนะคะ องค์ท่านนี่สีทองอร่ามสวยงามจริงๆนะคะ แต่เสียดายนะคะที่ไม่ไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ ยังไงก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ สาธุค่ะ เดี๋ยวดูดูไปรอบๆค่ะทุกคน กี้มาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ พอดี โอ้โห วันนี้แดด อื้อหือ แดดดีจริงๆ เลยต้องหลบเข้ามาทางด้านข้างในอุโบสถก่อน จริงๆแล้วภายในเนี่ย ถ้าเกิด เอ่อ มาเก็บภาพช่วงบ่ายๆเนี่ย ให้แดดอ่อนกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะดี ดีกว่านี้มากเลยนะคะ แต่นี่ก็สวยค่ะ ทุกคนดูเพดานของอุโบสถสิ นึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหม หงส์เหนือมังกรน่ะ นึกถึงหน้าคุณมาช่าวัฒนพานิชลอยมาเลย ทุกคนเห็นกลมๆใช่ไหมอยู่ตรงกลางอ่ะ มันเป็นโลโก้ของนกนะคะ แล้วก็เป็นหงส์อะค่ะ ที่นี่มีรูปแบบของการ เอ่อ ภาพเขียนบนเพดานเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนวัดทั่วๆไป จะไม่มีช่อฟ้า ไม่มีใบลากาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการเขียนแบบ จีนๆน่ะ มีศิลปะแบบจีนเข้ามานะคะ ฐานซุกชีสูงมากนะคะ ฐานของพระประธานสูงมาก เป็นการสร้างวัดแบบสมัยใหม่อะค่ะ รุ่นใหม่ๆละ เพราะว่า วัดใหม่ไชยวิชิตนี่ไม่ได้สร้างใน คือจริงๆถามว่าสร้างในอยุธยาไหม ทุกคนคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา นี่ทุกคนเห็นเดือยของหน้าต่างไหมเห็นไหม สมัยก่อนมันใช้เป็นกรแบบนี้ อันนั้นคือประตูของทางเข้าวัดนะคะ ที่ เอ่อ เขาเรียก เอ่อ ระเบียงอะไรนะ กำแพงแก้วนะคะ ตอนที่เราจะเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆหน่อย เนี่ยค่ะ ประตูนี้ถ่ายรูปสวยนะคะ ประตูข้างนอกอะนะ แต่ถ่ายข้างบนไปมันอาจจะเห็นในตัวรั้วของ เหล็กๆหน่อยนะ บดบังทัศนียภาพหน่อย รถวิ่งกันขวักไขว่ทีเดียว วันหยุดก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แถวนี้นะคะ รถวิ่งกันตลอด แล้ววันนี้ เหมือนผู้คนจะเริ่มเข้ามาเที่ยวในอยุธยามากขึ้นนะคะ โอ้โห กี้เข้าไปใน จุดที่แบบ พีคๆนี่ไม่ได้เลยนะคะ ต้องออกมานอกนอกนั่นแอบส่อง ท่าเสด็จนะคะ ท่าวาสุกรีนะคะ อยู่ตรงข้ามกับประตูเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ กำแพงวังหลวงชั้นนอก คือประตูไตรภพชลวานุทกเป็นท่าเสด็จ แอบมาดูพระพุทธรูปอีกนิดนึงนะคะ ฐานซุกชีประมาณนี้นะคะ ฐานของพระประธานประมาณนี้เนี่ย จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับฐานสูงๆ เหมือนที่วัดกษัตริย์ตาอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อ แต่ที่วัดกษัตริย์ตานี่เขาจะมีอะไรนะคะ จุดเด่นในเรื่องของผ้าทิพย์ใช่ไหมที่ผ้าที่เอ่อ อยู่บน พาดอยู่บนตัวฐานประธานนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเขตพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในวังหลวงกัน วันนี้เรามีนัดที่จะเข้าไปในวังหลวงนะคะ ไปดูจุดบางจุดที่กี้หาคำตอบมายาวนานนะคะ เดี๋ยวเราเลาะมาด้านข้างค่ะทุกคน อุโบสถแห่งนี้นะคะ มีทางขึ้นสี่ด้านนะคะ ประตูของพระอุโบสถก็มีทางเข้าสี่ด้านหน้าสองหลังสองเหมือนกัน บันไดแบบเนี้ยที่ขึ้นมาบนตัวฐานอ่าฐานบนบนพาลัย ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพาลัยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะไอ้ช่วงรอยไอ้ช่วงที่มันเป็นช่องทางเดิน ระหว่างเสาของที่มันค้ำยันในตัวเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเสาตัวนี้ใช่ไหมกับด้านขวามือเราที่เป็นตัวผนังของอุโบสถเนี่ยที่เรากำลังเดินตรงเนี้ยช่องตรงเนี้ยเขาเรียกว่าพาลัยนะคะ แอบส่องแอบส่อง อืมพระพุทธรูปชื่ออะไรกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรค่ะ ก็ เอ่ออาคารทรงยาวท้องกลางแอ่นทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปแบบการก่อสร้าง วัดนะคะอุโบสถหรือว่าวิหารแบบในรุ่นของ อยุธยาตอนปลายๆนะคะแบบตั้งแต่พระนารายณ์ลงมานะคะจนมาถึงต้นรัตนโกสินทร์ก็ยังเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ วัดนี้นี่มีความเหลี่ยมสูงนะคะทุกคน เหลี่ยมๆมีเยอะไปหมดนะคะ ประตูหน้าต่างนะคะ เอ่อช่องแต่ละช่องที่มันเป็นเว้นว่างของเสาเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย เหลี่ยมหมดนะคะเหลี่ยมไปหมดนะคะ <laughs> ประมาณนี้ สีขาวล้วนนะคะทั้งหมดเลยทั้งวัดเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีทองแล้วก็ประดกประดับเอ่อไม่ใช่ประดกประดับประดับตกแต่งด้วยเอ่ออะไรนะ พวก กระจกสีสีนะคะแต่ก็ไม่สีมากนะสีค่อนข้างจะคุมโทนนิดๆเนี่ยนะคะเออใช่ใช่วัดนี้ใช้คำว่าคุมโทนได้เลยนะคะเนี่ย วัดใหม่ไชยวิชิตเนี่ยคือเป็นรูปแบบแบบ คือด้วยสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าคุมโทนอ่ะเป็นแบบสมัยใหม่อ่ะทุกคนดูดิอันนี้มันเป็นใน ดอกไม้ปูนปั้นใช่ไหมคะแล้วก็ประดับด้วยกระจกสี เน้นสีเขียวกับสีเทาเนาะที่กี้เห็นหลักๆนะจะเป็นเขียวกับเทาเป็นหลักๆเนี่ย เบาๆแต่สวยนะคะทุกคนดูมีคลาสขึ้นมาทันที อันนี้เป็น เอ่อเจดีย์ที่วัดใหม่ไชยวิชิต ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเจดีย์นี้มัน detail เป็นยังไงบ้างหรือว่าขึ้นไปในมุมสูงที่เคยขึ้นไปละ ไปย้อนดูนะคะในตอนของวัดใหม่ไชยวิชิตนะคะที่เคยมาเดินที่นี่ประมาณสัก น่าจะสองสามเดือนแล้วนะตอนนั้นขึ้นไปบนเจดีย์ด้วย แล้วก็ส่องเข้าไปในเห็นเขตพระบรมมหาราชวังนะคะก็จะเห็นแบบพระที่นั่งบนมุมสูงนะคะอย่างที่บอกอะเนอะเราไม่ได้มีโดงมีโดรนเหมือนคนอื่นเขาไง คือกี้ชอบอยู่กับโบราณสถานใกล้ๆนะคือเราอยากเห็นมันใกล้ๆแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยบางทีแบบ การที่เราได้เห็นได้ตาสัมผัสจ้องมันใกล้ๆเนี่ยนึกภาพออกไหมว่าทุกคนจะสังเกตเวลากี้พามานะ จะเป็นลักษณะที่แบบ บ้านๆอ่ะ เออ ใช้คำว่าบ้านๆได้ไหม คือกี้อยากเห็นชัดๆ เนี่ย อยาก เนี่ย อยากส่องเข้าไปชัดๆ ดูใกล้ๆ ดูด้วยตาของตัวเองเลยว่ามันคืออะไรนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะได้แบบซึมซับกับการชมโบราณสถานแบบโอเคเลยแหละ อันนี้เป็นเทวดาประจำประตูนะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเวลาเรามาวัดแบบนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ย ทุกคนอันนี้ อันนี้นิกกี้ส่องจาก เอ่อ ประตูของอุโบสถทางด้านประตูด้านซ้ายนะ สวยเนาะ วัดเนี้ยสวยนะ พักหลังๆกี้เห็นเริ่มมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ เห็นใส่ชุดทงชุดไทยกันมาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ดีค่ะ ทุกครั้งที่เราเห็นคนมาเที่ยวในสถานที่ที่จุดเช็คอินมันยังน้อยๆอยู่เนี่ย เราจะอมยิ้มเสมอแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันเป็นรากเหง้าของเรา เป็นวัฒนธรรมที่ดีของเรา ความสวยงามที่สืบสานกันมากี่รุ่นกี่รุ่นของเรา สวยจริงๆเลยค่ะ ฟ้าเป็นสีครามเลย ฐานกลมนะคะ มันลักษณะเจดีย์ของประธานของที่เนี่ยนะคะ เจดีย์ของที่วัดใหม่ไชยวิชิตเนี่ยมันเหมือนเลยปะ มันเหมือนเขาสร้างเจดีย์แล้วก็ใส่เข้าไปบน คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆไหม เหมือนเขาเอาเจดีย์ใส่เข้าไปในฐานอะไรสักอย่างนึงไอ้ฐานด้านล่างอะนะประมาณนี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะ แต่จริงๆมันมีชื่อเรียกหมดแหละนะคะ หนึ่ง สอง สาม สาม เอ่อ สามชั้นนะคะ สามชั้นขึ้นไป เป็น เขา เขาเรียกว่าเป็นฐานประทักษิณนะคะ แต่ว่าบนบนน่ะ ชั้นบนบนน่ะ ตอนที่ขึ้นไปอะนะ จำได้ว่ากี้ขึ้นไปชั้นบนสุดนี่ต้องแบบ ตะแคงตัวเดินอะ ประมาณนี้ เพราะพื้นที่มันแคบมากนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาทางด้านทางฝั่ง อืม ซ้ายมือของเรานะคะ เนี่ยค่ะ วัดที่มีความใหม่ๆอยู่เนี่ย มันก็จะเห็นรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นวัดรุ่นใหม่รุ่นก่อนๆ พวกวัดเก่าๆ วัด อ่า ยกตัวอย่างอะไร วัด วัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาใช่ไหม มีอะไร พุทธไทยสวรรค์ มหาธาตุราชบูรณะ อะไรพวกเนี้ย ใช่ไหม วัดพนัญเชิง เอาพวกนี้ ธรรมิกราช อะไรพวกนี้เขาจะสร้าง หน้าพระเมรุ อะไรพวกเนี้ย คือวัดทั้งหลายแหละที่พูดชื่อมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันจะมีบางวัดอะที่เป็นโบราณสถานแบบไม่มี ไม่มีของใหม่มาเจออะไรอะ แต่บางวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างหน้าพระเมรุ พุทธไทย พนัญเชิง อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะยังมีความเป็นแบบมีสิ่งปลูกสร้างบางอย่าง ถาวรวัตถุบางอย่างที่มันเป็น มันเป็นของที่มันยังมีการบูรณะปรับปรุงอะ มันทำให้เราได้เห็นดีเทล ช่อฟ้าใบละการหน้าบัน นาลายทรงสุบรรณ นาลายทรงครุฑอะไรก็ว่ากันไป ปูนปั้นนะคะ ปูนปั้นเท่าไหร่ยังไง ดอกอะไร อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นหมด แต่ที่วัดใหม่ไชยวิชิตเนี่ย อ๋อ กี้ลืมบอกไป วัดนี้ไม่ได้สร้างโดยพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นวัดของขุนนางท่านหนึ่งนะคะ ชื่อ ชื่อเดิมๆคือเผือก ทุกคนเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นแนวกำแพงวังของ เอ่อ ของวังหลวง อ่า วังหลวง เนี่ยค่ะ วัดใหม่ไชยวิชิตเนี่ยเขาสร้างทีหลังนะคะ แล้วก็สร้างกินเข้ามาในเขตพื้นที่ของกำแพงวังของ เอ่อวังหลวงด้วยนะคะ เขาบอกว่าเอ่อแถวแถวบริเวณตรงวัดใหม่ไชยวิชิตตรงเนี้ยนะคะ สมัยโบราณสมัยกรุงศรีเนี่ยนะคะ แนวเขตของกำแพงวังหลวงชั้นนอกตรงเอ่อกี้เปรียบเทียบตรงพระที่เอ่อประตูไตรภพชลวานอุทกละกัน พอเราออกจากประตูวังไปแล้วใช่ไหมคะไอ้ตรงถนนที่รถมันวิ่งขวักไขว่อะสมัยก่อนอะมันเป็นมันเป็นทางดินมันเป็นทางดินแล้วก็เหมือนกับเขาคงจะปูอิฐปูอะไรให้มันเดินได้อะนะคะ แล้วตรงไอ้ศาลาท่าน้ำตรงนั้นนะคะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะอันนั้นคือท่าเสด็จหรือว่าท่าวาสุกี พระมหากษัตริย์ท่านจะทรงเดินออกจากพระราชดำเนินออกมาจากประตูชั้นไตรภพชลวานอุทกใช่ไหมแล้วระหว่างตรงนั้นน่ะมันจะเป็นทางเรียบๆนะคะ แล้วก็เดินไปตรงท่าเสด็จเพื่อไปรอเรือนะคะ เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคขึ้นไปพระบงพระบาทไป ไปทำแอคทิวิตี้หรือกิจกรรมต่างๆที่เป็นทางน้ำประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัววัดเนี่ยสร้างเข้าไปในเขตกำแพงวังเก่าของอยุธยา แล้วเขาบอกแถวๆเนี้ยมันจะไปเชื่อมอะไรกับคลองท่ออะไรประมาณแนวๆเนี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปทางด้านขวามือเราอะนะคะ มันจะไปแถวๆพวกวัดเอ่อโลกอะไรนะ วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ อ๋อ พวกแนวแนววัดโลกยสุธา วัดระฆังเดิม วัดวรโพธิ์นะคะ แล้วก็วัดวรเทพฐารามที่เราไปกันมาแล้วแหละ โซนนั้นน่ะมันเป็นแนวแนวบริเวณอยู่ในช่วงของคลองท่อนะคะ เป็นคลองหนึ่งคลองเก่าของอยุธยาเขาอะนะคะ เขาบอกวัดใหม่เนี่ยมันจะแบบเชื่อมเชื่อมโยงกันแถวแถวไอ้คลองท่อนี่แหละ แล้วแถวแถวเนี้ยมันจะมีประตู ประตูกำแพงดินหรืออะไรสักอย่างนะ ประมาณนี้ค่ะ มีประตูอยู่ มีมันมีป้อมอยู่อันนึงป้อมประตูดินอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันสร้างทับ อะไรต่ออะไรพวกนี้ไปอะเราก็ เราก็ฟังกันกันมาอีกต่อๆนึงอะนะคะ จากข้อมูลอะแต่เท่าที่กี้เห็นมันก็สร้างทับอยู่บนกำแพงวังหลวงจริงๆอะเมื่อกี้เราก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะคะ อืม โอเค นี่เราเดินมาข้างหลังหน่อยนะคะ ทุกคน เออ ภายในเขตของกำแพงวังค่ะ ทุกคน มันจะมีแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเสมา เสมาของอยุธยาของช่วงช่วงวัดหลังๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเล็กๆแล้วนะคะ เตี้ยๆเล็กๆ แต่ว่าเขาก็จะเน้นดีเทลในเรื่องของ ไอ้ฐานอะเห็นป่ะมันก็จะเป็นดอกบัวกลีบอลังการงานสร้างเห็นไหมคะเนี่ย กี้นึกถึงไอ้นี่เลยอะกระทงที่เราลอยอะประมาณเนี้ยเนอะกระทงแบบ กระทงแบบมีคลาสหน่อยอะก็จะแบบหลายๆกลีบอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย อืม กำแพงที่ล้อมในส่วนของวัดใหม่ไชยวิชิตอยู่นะคะ เฉพาะอุโบสถนะไอ้กำแพงแก้วของอุโบสถเนี่ย มันจะมีประตูที่มันเป็นรูปแบบแบบเรียบๆที่ที่แบบถ่ายรูปสวยๆอยู่กี่ทางหนึ่งทางสองทางสามทางใช่เพราะว่าด้านหน้าเข้าไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะประตูทางด้านขวามือเราเนี่ยเห็นปะ อืม เรียบๆแต่ดูดีนะคะ แอบส่องแอบส่อง เขตพระบรมมหาราชวังนะคะ ต้องเยื้องๆไปทางข้างในหน่อยนะคะ ถึงจะไปเป็นวังนะคะ เพราะตรงนี้มันมันเหมือนแบบมันสร้างกักกักอะทุกคนนึกภาพออกไหมอะสร้างกักกักระหว่าง <laughs> คือคือขี่ขี่กันระหว่างแบบเอ่อ พื้นที่ของแนวแนวทางเดินเดิมนะคะ ที่มันเป็นช่วงรอยต่อของเขตกำแพงชั้นนอกกับท่าเสด็จอะกับแนวกับแนว เอ่อคลองโบราณไอแนวคลองเมืองอะประมาณนี้นะคะ แต่สมัยก่อนอะเขาบอกว่าไอ้ทางฝั่ง เอ่อตรงข้ามไปทางหน้าพระเมรุอะมันเป็น มันเป็นคลองแม่น้ำลพบุรีอะไรประมาณอย่างเงี้ย กี้ละมึนมึนนะบางทีแบบรู้สึกแบบ เวลาเราพูดเรื่องแม่น้ำเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกแบบอืมนะเราจะต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้มัน กระจ่างแจ้งให้ได้นะคะ ทุกคน เราเข้าใจเลยว่าทุกวันนี้มันเป็นคลองเมืองไปแล้วนะคะ แล้วแม่น้ำลพบุรีเราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงด้านขึ้นไปทางทิศเหนือแหละแต่ว่า เราอยากจะรู้ให้มันชัดๆแต่ว่า มันไหลมายังไงกันนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อืม นี่เดินมาทางด้านฝั่ง อยู่ข้างหลังอุโบสถนะคะ ดูดูดูเจ้าสุนัขน้อยสิขึ้นไปนอนเท้งเต้งอยู่บน <laughs> เอ้ยแต่น้องหมาตัวนี้น่ารักดีนะคะ ไม่ไม่ไม่เห่าไม่อะไรเราเลยนะแต่ส่วนใหญ่แล้วน้องหมาก็ไม่ค่อยมาไม่เห่าเราหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ที่ ที่เคยไปบางบางโบราณสถานหรือว่าไปบางที่อ่ะที่เขาวิ่งเข้ามาหาเราอ่ะบางทีเขาชินคนไง ช่วงที่แบบว่าไม่มีโควิดนักท่องเที่ยวเยอะอ่ะน้องหมาก็จะไม่ค่อยหิวหรอกมีอาหารกินตลอดใช่ไหมคะบางทีพอคนแบบไม่ค่อยมาอย่างเงี้ย ก็ต้องมีพวกพี่ๆที่แกแบบแกใจดีนะ แกเอาอาหารมาให้น้องหมาด้วยแหละ ประมาณเนี้ย เราเห็นแกบ่อยๆอ่ะเวลามาตามโบราณสถานก็จะเห็นแบบพี่ๆเจ้าหน้าที่บางท่านเนี่ยแกก็ เราไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของของที่นี่หรือว่ายังไงนะ แต่ว่าแกเอาอาหารมาให้น้องหมา มันก็ เนาะบางทีมันก็ได้บุญอ่ะ เราหิวเขาก็หิวนะคะทุกคน มันก็อย่างนั้นแหละ แต่บางทีอากี้ก็จะแบบเป็นอะไรที่กลัวสุนัขนิดนึงไง บางทีพอเดินมาใกล้เราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแง่งเราหรือเปล่าไง เนี่ยค่ะ มาอีกรอบนึงแล้วค่ะ เจดีย์ของที่วัดใหม่ แต่วันนี้กี้จะไม่พาขึ้นไปหรอกนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนจนแบบ เนี่ยที่กำลังคุยคุยอยู่กับทุกคนอยู่เนี่ยนะ เชื่อไหมว่ากี้พยายามเดินแบบให้มันอยู่ในแดดหน่อยอะเพราะว่า โอ้โห พอแดดมันจัดๆมากเนี่ย มัน มันเหมือนแบบร่างกายเราจะไม่ไหวอะ ร้อนจริงๆนะคะ บางวันมันร้อนเนี่ยมันร้อนแบบ ไม่มีเหตุผลในการร้อนเลยจริงๆนะคะทุกคน <laughs> อากาศอบมากเนี่ยเซมา เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปสวยดีนะคะ มุมเนี้ยนะคะ ที่มาถ่ายบ่อยนะเนี่ย ประมาณนี้แหละ วัดใหม่ไชยวิชิตนะคะ พูดมาตั้งนานนี่ยังไม่ได้พูดถึงประวัติของวัดนี้เลยใช่ไหมอ่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะเราเอ๊ะทุกคนนี่เห็นไหมจุดนี้สวยไหมจุดนี้ก็สวย คือกำลังสนใจอยู่กับ วัดที่แบบเอ่อเวลาเราเดินแล้วมันเพลินอ่ะบางทีก็ เพลินไปเลยนะคะ เดี๋ยวกี้คุยประวัติให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะไม่ต้องไม่ต้องนี่มากเพราะเราก็เคยมากันหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะที่นี่ถ้าอยากดูแบบให้มันละเอียดกว่านี้ต้องไปย้อนดูว่าคลิปประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมาอันนั้นนะอันนั้นอะอยู่ประมาณถ่ายไว้ประมาณสักสี่สิบกว่านาทีได้นะคะ เอ่ออันนี้ทุกคนคะวัดใหม่ไชยวิชิต เขาบอกว่าก็คือว่าสร้างสร้างอ่ะโดยขุนนางอยู่แล้วแหละ นะคะสร้างโดยขุนนางอยู่แล้วแล้วก็วัดนี้เนี่ยไม่มีหน้าบันหรอกนะคะเอ่อไม่ได้หมายถึงไม่มีหน้าบันหมายความว่า วัดนี้เนี่ย หน้าบันเนี่ยจะไม่มีลวดลายปูนปั้นอะไรเลยเรียบไปเลยนะคะไม่มีดอกมงดอกไม้ลายเถาอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีเลยเป็นแบบเรียบไปเลยนะคะประมาณนี้อันนี้เรากำลังเดินออกมาจากประตูของอุโบสถนะคะเนี่ยจุดนี้แหละที่กี้บอกถ่ายรูปสวยเนี่ยมันต้องมายืนด้านนอกอย่างนี้นะคะมันถึงจะไม่เห็นลูกกรงเหล็กที่เขาวางไว้ข้างในอ่ะพออยู่ข้างในมีลูกกรงเหล็กเนี่ยมันก็จะบดบังอะไรบางอย่างไปเห็นไหมคะ จุดเนี้ยถ่ายภาพสวยนะทุกคน ถ่ายภาพสวยดี หลายคนอาจจะชอบไปถ่ายข้างข้างบนหรือข้างในอะไรก็แล้วแต่แต่กี้มีความรู้สึกว่ากี้ชอบมุมเนี้ย คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะอืม มันได้หมดแหละว่าเราจะจับตรงไหนอะแต่ว่า ชอบมุมนี้นะคะเพราะตอนที่มาวัดนี้ครั้งแรกก็สะดุดตากับมุมนี้ตั้งแต่ทีแรกที่มานะคะ อืม สวยงามค่ะทุกคน สรุปจะได้คุยเรื่องประวัติไหมเนี่ย <laughs> อ่ะขอสักสามนาทีคุยเรื่องประวัติแล้วกันนะคะช่วงที่ที่ฟังก็ทุกคนก็ดูภาพไปเพลินๆก่อนนะวัดใหม่ไชยวิชิตค่ะทุกคนมีการบูรณะวัดนี้มาสองสามครั้งละ กี้จำได้ว่าสมัยตอนที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยเราเคยนั่งรถรอบเมืองผ่านตรงนี้แล้วเราเห็นเขากำลังบูรณะวัดเนี้ยพศอะไรจำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้สนใจว่าวัดเนี้ยยังไงอะไรประมาณนี้ตอนนั้นตอนนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้มาตรงนี้นะคะ วังหลวงก็ยังไม่ได้เข้ามาเดินด้วยช่วงนั้นนะคะช่วงนั้นจะไปเดินแถวแถววัด ราชบูรณะซะบ่อยนะคะราชบูรณะแล้วก็ เอ่อไปพวกเอ่อวัดมเหยงวัดชัยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแต่ว่าวัด เอ่อพระศรีอะไรประมาณนี้เพราะมันมันอยู่ในเมืองไงคะมันมันไม่ได้อยู่ในเมืองหมายความว่ามันอยู่มันอยู่กลาง กลางใจ กลางกลางเมืองอ่ะมันไปง่ายด้วยมันใกล้สิ่งมันใกล้ที่ที่เราเรียนอยู่ด้วยประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าวัดเนี้ยจากข้อมูลก็คือว่าผู้ที่สร้างนะคะเขาเขาบอกว่าชื่อเผือก นะคะชื่อเผือก เอ่อ เอ่อชื่อชื่อใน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 การรับราชการของท่านคือพญาไชยวิชิต นะคะ แล้วก็ยศแบบเต็มๆเลยก็คือพญาไชยวิชิตสิทธิสงคราม ชื่อนี้เป็นชื่อที่รัชกาลที่หนึ่งท่านทรงพระราชทาน เอ่อราชทินนามให้นะคะ เพราะว่า เจ้าพญาไชยวิชิตเนี่ยนะคะ ถูกแต่งตั้งให้มาเป็นผู้ดูแลเมืองเมืองเมืองเอ่อเป็นเมืองมณฑลกรุงเก่า ตั้งแต่ยุคสมัยช่วงที่รัชกาลที่หนึ่งเป็นเป็นพระมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรีตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นสถาปนากรุงเทพกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชวงศ์จักรีเนี่ย เอ่อรัชกาลที่หนึ่งก็จะต้องมีการแต่งตั้ง ขุนนางอะค่ะมาดูแลกรุงศรีอยุธยา เพราะอยุธยาเราเนี่ยหลังจากถูกเผาทำลายไปอ่ะเราจะไม่ได้กลายเป็นเมืองหลวงอีกต่อไปแล้วนะคะ เรากลายเป็นเมืองจัตวาไปแล้ว นึกภาพออกใช่ไหมเหมือนสมัยตอนที่เราเป็นเมืองหลวงอ่ะ ใช่ไหมเราก็จะมีเมืองเมืองหัวหัวเมืองชั้นชั้นตรีชั้นโทชั้นตัตวาอะไรก็ว่ากันไป ตอนนั้นก็จะมีใครล่ะพิษณุโลกสองแควนู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในมุมกลับกันตอนนั้นเรากลายเป็นเมืองจัตวาไปแล้ว พระองค์ท่านก็เลยส่งคนมาดูแล เอ่อกรุงศรีอยุธยา ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรมณฑลผู้ดูแลมณฑลกรุงเก่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่านเทศาหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย ประมาณคล้ายๆเหมือนท่านพญาโบราณราชธานินนั่นแหละประมาณนั้น แต่ยุคนั้นก็คือยังเป็นช่วงของรัชกาลที่หนึ่ง นะคะ ก็มาดูแลแล้วก็ชื่อยศเต็มๆก็คือ เอ่อพญาไชยวิชิตสิทธิสงคราม ตอนหลังเนี่ยในช่วงรัชกาลที่สามวัดนี้ถูกบูรณะขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็ได้ใช้ชื่อของพญาไชยวิชิตเนี่ยนะคะสิทธิสงครามเนี่ยคือตัดบางส่วนของชื่อท่านนะเอามาตั้งเป็นชื่อวัด วัดนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดใหม่ไชยวิชิต ก็อย่างที่บอกว่าบูรณะกันสองสามรอบแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละเนี่ยเอาแบบสั้นที่สุดเลยนะคะ กระชับฉับไวไม่ต้องเว่นเวอร์มาก ตามนี้ค่ะทุกคนทุกคนเห็นไหมมันไม่มีหน้าบันหน้าบันมันไม่มีปูนปั้นจริงๆ โอเคนะคะหอมปากหอมคอค่ะเดี๋ยวกี้จะรีบลงคลิปนี้ให้ดูนะคะ ในส่วนของวัดใหม่ไชยวิชิต ใครมาพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณก็เดินเลยมาค่ะ ตรงบริเวณท้ายวัง โอเคนะคะทุกคนไปละแล้วเจอกันในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ